สมบัติพระธรรมแห่งการปฏิบัติธรรม
在我们这个修行的这个过程之中，要简单说，
ในช่วงการปฏิบัติธรรมของเรา ง่ายๆเลยนะอาจารย์คิดว่า
我觉得
สิ่งที่อาจารย์ควรแนะนำแก่ทุกท่านไม่ควรเป็นการแนะนำกฎระเบียบเอ่ยพิธีกรรมเอ่ยที่ปฏิบัติในพระพุทธศาสนาหรือนำมาหารือกับทุกท่าน
我应该传给大家的，应该不是介绍佛教经典的规矩啊、礼仪呀，大家开始讨论，
ว่ารู้จักกี่นิกายเพื่อแสดงว่าเรามีความรู้ด้านพุทธศาสนามาแค่ไหนแท้จริงก็เป็นเพียงการท่องตามตำราเท่านั้นเอาพระคัมภีร์พระไตรปิฎกมาเปิดมีทุกนิกายใครเป็นผู้ริเริ่มสืบทอดแก่ใครใช่ไหมอธิบายไว้ชัดเจนแต่อาจารย์คิดว่านี่ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับการตื่นรู้ของเรามีแต่จะเพิ่มอุปสรรคและภาระที่ไม่จำเป็น
认识几大门派，显得我对佛法认识很多。其实那只是叫照读而已吧。拿经典一翻，大藏经一翻，多少门派都有，掌门是谁传给谁传给谁了，对不对？很清楚。但是我觉得这个与我们开悟没有丝毫的关系，只能增加不必要的障碍和累赘。
ฉะนั้นความทุกข์ในชีวิตเรา
所以我们简单说，人生这些苦，
เรามีวิธีรับมือ
我们有针对的方法，
มีวิธีหนึ่งที่ง่ายและเหมาะสม
有一个特别简单针对的方法，
นั่นคือบทภาวนาสี่อักขระที่อาจารย์เพิ่งสอนพวกท่าน
正是我刚刚教你们那四个字的念佛，
ลองทบทวนสี่อักขระนั้นอีกครั้ง
那四个字重新复习一下。
ถูกต้อง
对，恭敬
นอบน้อมและจริงใจ
加真诚。那么恭敬加真诚，有些同学会问
นอบน้อมบวกกับจริงใจผู้ร่วมปฏิบัติธรรมบางท่านอาจถามว่า
我，恭敬加真诚的时候是用于念佛的时候，
นอบน้อมและจริงใจใช้ตอนที่ฉันสวดมนต์ใช่ไหม
是吧？
แล้วตอนที่ไหว้พระล่ะ
那礼佛的时候呢？
ตอนปฏิบัติวิชามหารัศมีล่ะ
做大光明的时候呢？
ตอนฉันจุดธูปล่ะ
对，我进香的时候呢？
ตอนปฏิบัติกับผู้คนล่ะ
我对人的时候呢？
ตอนที่พบท่านอาจารย์ล่ะ
面对师父的时候呢？
ใช่แล้ว
对，
แท้จริงแล้วอักษรสี่ตัวนี้เป็นสมบัติพระธรรมตลอดทั้งการปฏิบัติธรรม
其实这个四个字是整个修行之中的一个法宝啊，
แบบนี้พวกเราจะจำง่ายขึ้น
这样我们就容易记了。恭敬、
นอบน้อมจริงใจ
真诚，
นอบน้อมจริงใจปฏิบัติให้ดี
恭敬真诚，去好好修，
จะแก้ปัญหาได้มากมาย
能解决很多的问题。这是第一大项。
นี่คือข้อ 1ข้อ 2
第二个，
เราจะฝึกปฏิบัติสมบัติพระธรรมนี้อย่างไร
我们接下来怎样去修的那个法宝？
เมื่อเราปฏิบัติธรรมไปแล้วระยะหนึ่ง
当一旦修了一段时间之后，
ยามที่ท่านปฏิบัติที่นี่
可能你在这里修的时候，
บางท่านทำงานที่นี่
有的是在这做工作，
บางท่านมาปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ
有的是专门的修，啊，
หลายท่านกำลังทำงานลงรายละเอียดที่อยู่เบื้องหลัง
有很多做着非常背后的一些具体的事物，
ไม่ได้เผยแพร่ธรรมะ
也不能传法，也不会光彩。
ไม่ได้เฉิดฉาย ท่านก็เช่นกันเบื้องหลังในครอบครัวของท่าน
你同样，你的家庭的背景之中，也可能
อาจจะกำลัง
还在不断的创造和引发着
สร้างสรรค์สิ่งใหม่หรือปัญหาใหม่ๆ
新的事物和烦恼，乃至这些背后的火
บางทีไฟข้างหลังอาจแผดเผาท่านอยู่
在烤着你，
เบื้องหน้าก็มีงานกดดันท่าน
前面的工作之火在压着你，也同时也在烤你。
และทำให้ท่านร้อนรุ่ม ฉันมาที่สถานปฏิบัติธรรมฉันจะตั้งใจปฏิบัติแต่ที่บ้านฉันยังมีเรื่องราวมากมายฉันต้องทำอย่างไร
说，哎，我到禅堂，我要好好做事，我的家庭里头还有这么多的是非，我怎么办？
เมื่อความชื่นชอบอิสระ
当最初的那个
และนอบน้อมในตอนแรก
欢喜和自在啊，和恭
ผ่านเวลาไปก็จะจืดจางลงอย่างช้าๆจิตใจที่ตั้งมั่นของท่านก็จืดจางลง
慢慢通过时间就淡化，你的发心也淡化，啊，你的恭敬心也慢慢淡化到没有了，
ใจที่นอบน้อมของท่านก็ค่อยๆจืดจางจนหายไป ผลที่ได้จะเป็นอย่างไร
结果呢会怎么样呢？就看谁都不顺眼。
มองเห็นใครก็ขัดหูขัดตา เห็นพระไม่ใช่พระ
这个时候就是佛不像佛，
เห็นอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์
师不像师，法不像法，同修像恶魔。
ธรรมะ ไม่ใช่ธรรมะ เห็นเพื่อนร่วมปฏิบัติธรรมเป็นมาร
因为看到，
ถ้าเห็นอาจารย์ผู้นี้
如果这个掌门的师傅
เต็มไปด้วยจุดด่างพร้อย
都是满身的瑕疵，
เห็นจุดอ่อนมากมาย
你上面的师兄啊、师姐
ของรุ่นพี่ผู้ร่วมปฏิบัติธรรมแล้วถ้ามาดูผู้ร่วมปฏิบัติธรรมทั่วไปล่ะ
啊满身的恶习，那再看一个普通同修之间呢，
ก็จะเห็นว่าพวกเขาไม่ใช่คนดีด้วยงั้นหรือ
可我都不像好人，
แล้วความนอบน้อมจะมาจากไหน
我们哪来的恭敬啊？
แต่มีคนบางกลุ่มปฏิบัติธรรมอย่างจริงใจ
但是有一种人特别真诚的修行啊，
ทั้งยังปฏิบัติต่อเนื่องได้ปีกว่าๆ
而且通常能持续一年左右，特别认真的修。
ปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังพวกท่านรู้ไหมว่าเป็นคนประเภทไหนเมื่อครูมีคนพูดว่าคนที่มีความนอบน้อมอาจารย์บอกเลยว่าเขาไม่สามารถนอบน้อมได้ตลอด
你们知道是哪一种人？刚才有人说有恭敬，我这么说他不能持续这个恭敬。还有吗？
ยังมีอีกไหม
啊？
แรงปรารถนา
愿力。
อาจารย์คิดว่าผู้ที่ยืนหยัดปฏิบัติได้มากที่สุด
我觉得最能撑下去的有两种人啊。
มีสองจำพวก
第一种人，
จำพวกแรก ยามที่เจ็บป่วยจนจะถึงแก่ชีวิต
这个病要命的时候，啊，
หลังจากที่อาจารย์ไปตามที่ต่างๆในเมืองไปที่ที่พวกเขาปฏิบัติธรรม
我走的那个每个城市之后，我到那他们去修行的场所呀，
ที่สวนสาธารณะ
公园
คนแก่ท่านหนึ่งชอบมาที่สวนสาธารณะตอนเช้าตรู่ท่านเดินไปทำท่ากังฟูไปด้วย
啊，他到了公园一大早，啊，老人家一边走一边在做着某种功夫，哎，我就
บางครั้งอาจารย์ก็ไปพูดคุยกับพวกเขา
偶尔会给他们聊天，
โอ้
哇，好勤快呀！
ขยันจังเลยนะ เขาพูดทำไงได้
他说没办法了，就为了多活两天呢，
จะได้อยู่ได้นานขึ้นอีก 2 วัน
哎，
อาจารย์รู้สึกได้ว่านี่คือคำสัตย์จริง
其实这个我觉得这是真言，说真话，啊，
ถึงเวลาเช้าตรู่ที่ต้องตื่น
到早晨起床的时候，
แทบทุกคนล้วนอยากนอนต่อในผ้าห่มนอนขี้เกียจสักแป๊บ
几乎所有的人都想赖在被窝里赖一会儿，是不是啊？上班族来说是
สำหรับพนักงานออฟฟิศนาฬิกาปลุกก็ดังไม่หยุด
闹钟在不断的响，哎，我看他们那个网络上，
อาจารย์เห็นที่เขาถ่ายลงบนอินเทอร์เน็ต
就是拍摄到，
อินเทอร์เน็ตก็เหมือนทีวีมากสะดวกมาก
网络是一个就像电视一样，很方便。说美国有
มีหนุ่มนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันคนหนึ่งคิดค้นสิ่งที่เรียกว่าเครื่องปลุกให้ตื่น
这个青年科学家发明这个叫做起床机。
เช่นเขาจะตื่นเวลา6 โมงเช้า
哎，到点他比如说他早晨6 点起床，
พอถึงเวลานาฬิกาปลุกแล้วไม่ตื่นเตียงก็จะสั่นตึกตักตึกตัก
闹铃醒不了的，是那个床在震动，咣咣咣咣咣咣震动，
แต่ก็นอนต่อ
继续睡， <laughs> 不是闹铃震动，就这都不行，
ไม่ใช่นาฬิกาสั่นนะ แบบนี้ก็ยังไม่ได้ผลเลยไม่ได้ผลแล้วจะทำยังไงต่อล่ะ
就是这还不灵怎么办呢？哎，
ยังมีแผนที่
还有第二招，5 分钟再不行，一盆水
2 5 นาทีต่อมายังไม่ตื่นก็มีน้ำสาดสาคราวนี้ได้ผล
开了，这可以。哎，那这个发明者自己呢，就是这么个人。
คนคิดค้นเครื่องนี้ ก็คือคนแบบนี้ เขาแขวนอ่างน้ำไว้เอง
哎，他自己上面架了一盆水，5 分钟之后再不行，他就会倒水。
5 นาทีต่อมาถ้ายังไม่ตื่นน้ำก็จะเทลงมาปรากฏว่าเขาก็หาเต็นท์มาคลุมเตียงไว้เอง
结果他自己呢，在床上加了个帐篷。
เขาทำการวิจัยที่มีความขัดแย้งในตัวเอง
他自我进行研究矛和盾的概念，哎，
สุดท้ายว่าที่ภรรยาของเขา
结果他那个未婚妻就把这个整个过程拍成视频放到网
ก็ถ่ายวิดีโอขั้นตอนเหล่านี้ลงบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดังในพริบตา
上，啊，一下火了。
มีคนอยากซื้อลิขสิทธิ์จากเขา
这有人就是想买他的专利，啊，
ไม่รู้ว่าพวกเด็กๆพอได้นอนก็ชอบนอนเหลือเกิน
说不知道孩子们睡觉就这么爱睡，啊，那么这从哪一个不爱睡呢？
มีใครบางล่ะที่ไม่ชอบนอน บางคนพูดว่าฉันตื่นแต่เช้า
还有人说我就一大早起，
เป็นเพราะท่านนอนไม่หลับ
你是睡不着，
นี่ก็เป็นอีกปัญหาที่ไม่ปกติ
又是一种不太正常的状态。
ท่านต้องทานยาจึงจะนอนหลับพอไม่ได้กินเลยนอนไม่หลับ
你要吃药才能睡着，所以少吃了都睡不着，是不是啊？
กินแค่ 2เม็ด
吃两片药
นอนแค่ 1 ชั่วโมง
就睡1个小时，这不就醒了呗？
แค่นี้ก็ตื่นแล้ว
哎，所以还是一种非健康状态。
ฉะนั้นนี่คืออีกสภาวะที่ไม่ดีต่อสุขภาพ
所以第一个就是他真正切身利益需要，
จำพวกแรกคือความจำเป็นจากสุขภาพร่างกาย นี่คือจำพวกหนึ่ง
啊，这是一种。当然绝不排除
แน่นอนว่ายังมีจำพวกที่สองที่ตัดไม่ได้
还有第二种人存在，
นั่นคือแรงปรารถนาความต้องการของท่าน
那就是真是你的愿力、你的愿望，
เตือนตัวเองได้ทุกวัน
每天都能提醒着自己，最后变成了一个日程表。
สุดท้ายกลายเป็นกิจวัตร
所以我也给大家分享这样的经验。
อาจารย์ขอแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกท่านฟัง
那我修的时候年龄还小，
ตอนที่อาจารย์ปฏิบัติธรรม อายุยังแค่10 กว่าขวบ
十几岁，
ชอบนอนตื่นสาย
也是喜欢赖床的。
แม้ว่าสุขภาพไม่ดีแต่ตอนที่อาจารย์สุขภาพไม่ดี
虽然身体不好，但是当我身体好的时候，我也不赖床。
อาจารย์ก็ไม่นอนตื่นสาย
哎，
อาจารย์เป็นคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยม
我呢是一个死心眼的人，啊，
สมองทึ่มเหมือนไม้
是一个榆木疙瘩脑袋。
ความทึ่มของอาจารย์นี้เอาไว้บังคับตัวเอง
我这个榆木疙瘩呢，是给自己作对的，
สิ่งที่อาจารย์เข้าใจคือ
也就是说，我自己所理解的就是，
เป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะปฏิบัติธรรม
我修佛法是不可能的，
ถ้าคนโง่อย่างฉันปฏิบัติธรรมได้
我这种笨蛋能修了佛法，
ลาก็เป็นมังกรได้เหมือนกัน
驴都能成了龙，啊，
ดังนั้นอาจารย์ก็พูดว่าที่ปฏิบัติก็เพราะฝึกฝนตนเอง
所以呢，我就是说我修的就是修理自己，
อาจารย์ทำทุกวิถีทางเพื่อบังคับตัวเอง
我要想方设法给我自己作对，啊，
เช่นอาจารย์ชอบด่าคนอื่นอาจารย์ก็จะพยายามไม่ด่าคนแล้วจะดูว่าตัวเองจะไม่ด่าคนได้นานแค่ไหน
比如说我爱骂人，我就尽量我不骂人，我要看我多长时间没骂人，啊。第二，
ต่อมาอาจารย์ไม่ตื่นเช้า
我早晨不起床，
อาจารย์ก็จะกำหนดเวลา
我非要设定一个时间，
ให้อาจารย์ตื่นมาในช่วงที่อาจารย์ชอบนอนไม่อยากลุกนอนหลับสนิทที่สุด
让我最爱睡懒觉的那个时间，睡得最香那个时间，我要起床，我要修炼。
อาจารย์จะไปฝึกปฏิบัติ ถ้าวันนี้อาจารย์นอนตื่นสาย
我要是今天赖床不起来了，
พอตื่นนอนแล้วก็เอาค้อนมาปิดตาไว้
醒来之后拿锤子在自己的指甲盖上，
แล้วทุบไปที่เล็บของตัวเอง
闭着眼睛刚一下子，
จนเล็บห่อเลือด
啊，把指甲盖砸的啊里头冒血，啊，所以在睡觉床头前放一个锤子，
ดังนั้นที่หัวเตียงจะวางค้อนไว้อันหนึ่ง ถ้าตื่นสายก็ทุบแรกๆไม่กล้าทุบแรงก็คือทุบเบาๆ
啊，起晚了就砸一下，一开始舍不得很砸，就是轻轻砸一下，原来也是啊，钻心的痛啊，哎。
ที่ไหนได้ก็เจ็บอยู่ดี เช่นวันต่อมาจากนั้น 1 สัปดาห์เพิ่งหายดีก็ลืมอีกแล้วต้องทุบอีกครั้งหนึ่ง
然后第二天就醒来，一个礼拜之后刚好了就忘了，还得再砸一下。但是一共狠狠的砸了2次，
รวมแล้วทุบอย่างแรงอยู่ 2 ครั้งนิสัยนี้จึงแก้ไขได้ไปตลอดชีวิตไม่นอนตื่นสายแล้วฉะนั้นคนไม่ฉลาดย่อมใช้วิธีที่ไม่ฉลาดวิธีนี้ใช้ได้ผลจริง
这一辈子都改了，就不睡懒觉。所以我要笨人就用笨办法，这个办法特实惠，是不是？我脑子实惠，
ใช่ไหมล่ะ สมองของอาจารย์ก็มีประโยชน์แต่ค้อนมีประโยชน์กว่าสุดท้ายพบว่าการทุบเล็บตัวเองใช้ได้ผลมากๆเลยเป็นแบบนี้
锤子比我脑子还实惠。就发现砸个指头那么管用，啊，就可以了，因为这都不算什么了不起的事。
นี่ไม่ใช่สิ่งที่ยอดเยี่ยมอะไร ครูบาอาจารย์มากมายอาจมีปัญหาใหญ่กว่าผมอีก
好多大师啊，可能毛病比我还大，是怎么干的呢？
แบบไหนบ้างล่ะ หักกระดูกแขนมาทำด้ามพู่กัน
拆下手臂的骨头做笔管，啊，
เจาะเอาเลือดมาเขียนพระสูตร
刺破血管来抄经文，
หรือแม้กระทั่งสักพระสูตรลงบนผิวหนังตัวเอง
乃至在自己的皮肤上刻经文，
นี่เป็นการเตือนตัวเอง
这就是自我提醒，
ให้รู้ตัวเองอยู่เสมอ
要时常的自我提醒。
วิธีการเตือนมีมากมายนัก
提醒的方法就特别多啊，特别多。
อาจารย์คิดว่าไม่ใช่เพียงการเขียนบทความยาวๆเพื่อกระตุ้นตัวเอง
我觉得不在于写很长的一段文章来刺激自己，
เพียงแค่ตั้งปณิธานที่แน่วแน่
就自己确定了一个意念，
ฉันต้องสำเร็จ
我要成就。
พูดออกมา 4คำ
说出来这个，就是我要成就这四个字啊，
ฉันต้องสำเร็จ ง่ายมากเลย
太容易了。
นั่นหมายความว่า
那就意味着
ท่าน
你
ต้องทำสิ่งที่คนทั่วไปทำไม่ได้
要能做到所有的常人都做不到的
คือการบังคับตัวเอง
自我刁难方法。
ไม่ใช่เพื่อทรมานตัวเองแต่เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง
我们不是受虐待狂，但是为了改变自己的生命，
ให้คนธรรมดากลายเป็นเทพ
让一个凡人的种子变成神，变成佛的种，
กลายเป็นพุทธะกลายเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
变成未来的佛，你就要难行能行，难做能做，难忍能忍，
ท่านต้องทำเรื่องยากให้สำเร็จ อดทนในสิ่งที่ยาก
说到做到，
พูดได้ทำได้ ทำสิ่งใหม่ๆให้ตัวเอง
给自己重新做一个每天起止坐卧的一个
กิจวัตรประจำวันแบบใหม่ของตัวเอง
新的
เรียกว่าอะไรนะ
叫什么
ตารางปฏิบัติธรรมตารางชีวิต
功课表、生活表，
จึงจะเปลี่ยนแปลงได้พอทำจนเคยชินผ่านไปประมาณ1 เดือนก็จะกลายเป็นนิสัย
才可以改的。一旦习惯，差不多一个月之后，就基本上开始习惯。
และไม่ใช่เพื่อประโยชน์ระยะสั้น
而且不图短期利益，
เพราะหากท่านต้องการความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบนี้
因为你要获得大圆满成就的这种的话，
ท่านอย่าหวังว่าจะฝึกฝนเพียงแค่ 1 เดือน
你不要图这我这修了一个月，我的皮肤好了没有啊？
ผิวหนังของฉันดีขึ้นหรือยังนะ
我的腿都好一点了没有？
ขาของฉันดีขึ้นหรือยังนะไม่ควรคิดเล็กคิดน้อยเรื่องพวกนี้
就不能计较这个。就像上次我们讲课，
เหมือนคลาสเรียนคราวก่อนเป้าหมายแรกของพวกเราคือต้องได้ไข่มุกราตรีในกล่องใบนี้ปรากฏว่าเราถูกรูปลักษณ์ภายนอกของกล่องใบนี้ยั่วเย้าจนทุกคนแก่งแย่งกล่อง
我们的目的是要取得这个盒子里的那个夜明珠，结果我们被这个盒子的外表给诱惑，拼命都在抢盒子，
สุดท้ายกล่องถูกยื้อแย่งไปแล้วแต่ไข่มุกราตรียังอยู่กับมืออาจารย์แต่เดิมทีควรจะให้ท่านแต่ว่าสองสิ่งนี้ไข่มุกราตรีมูลค่ามหาศาลกล่องใบนี้20
结果把盒子给我抢走了，夜明珠还在我这，本来应该给你，但是这两个价值呢，夜明珠是价值连城，这个盒子20 美金。
ดอลลาร์
所以你执着了一个不该执着的相，
ท่านยึดติดในสิ่งที่ไม่ควรยึดติด แต่เป้าหมายเดิมของพวกท่านคือการได้มาซึ่งไข่มุกราตรี
但是你本来的目的是取得一粒。所以我们就不要去求小利，
ฉะนั้นพวกเราอย่าหวังผลประโยชน์เล็กน้อย ต้องหวังผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่
要求大利益。
นอบน้อมจริงใจเป็นสมบัติพระธรรมในการปฏิบัติธรรม แรงปรารถนาจากความเจ็บป่วย และการปฏิบัติธรรม คือบุคคลสองจำพวกที่ปฏิบัติธรรมอย่างนอบน้อมจริงใจ หากต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตตน ก็ต้องเตือนตนเองเสมอด้วยสำนึกที่ว่า ฉันต้องประสบความสำเร็จ